สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีเรื่องของตับมาฝากกันนะครับไม่ใช่กินตับแบบที่กำลังฮิตกันนะครับเพราะฉะนั้นเรามาคุยกันดีกว่าว่าเรื่องของตับเนี่ยจะเป็นตับส่วนไหนกันบ้างนะครับกับนายแพทย์ฉัตรชัย ศรีบัณฑิตครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอครับไม่เกี่ยวกับกินตับแบบที่พี่เท่งกำลังร้องอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs> ตับที่เราพูดถึงเป็นตับอ่อนนะครับเป็นภาวะตับอ่อนอักเสบเรื้อรังเนี่ยก่อนอื่นถามคุณหมอก่อนว่าตับอ่อนอยู่ตรงส่วนไหนครับคุณหมอครับ
ตับ ครับ อืม ตับอ่อนอยู่อยู่ด้านหลังครับ
อยู่ด้านหลังเลยครับไม่เกี่ยวกับตับเราเลยใช่ไหมครับ
<laughs> อยู่ด้านหลัง ใช่ครับตับอยู่ด้านหน้านะฮะ
เออ
แล้วก็ถัดไปตรงนี้เป็นน้ำม้ามกระเพาะตับอ่อนนี่อยู่ด้านหลัง
อ๋อ อ๋ออยู่ด้านหลังเราเนี่ยนะครับ
ครับอยู่ด้านหลัง
แล้วตับอ่อนมีหน้าที่อะไรในร่างกายครับ
คือตับอ่อนเนี่ยหน้าที่ใหญ่ๆก็คือในการผลิตอินซูลินนะฮะผลิตฮอร์โมนแล้วก็ผลิตตัวน้ำย่อย
ครับ อ๋อ
ครับออกมาเพราะฉะนั้น ภาวะของตับอ่อนมีปัญหาเมื่อไหร่เนี่ยก็จะเกิดปัญหาได้สองอย่างคือระบบย่อยกับ น้ำตาลในเลือด
อืม
ครับ
ภาวะตับอ่อนอักเสบเรื้อรังเนี่ยนะครับมีอาการหรือว่ามีที่มายังไงบ้างครับคุณหมอครับ
คือที่มาที่ไปแล้วเนี่ยนะสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการดื่มเหล้านะครับ
ครับ
โดยเฉพาะคนที่ดื่มเหล้าบ่อยๆนะครับดื่มแล้วดื่มอีกนะฮะดื่มเรื้อรังด้วยเนี่ยนะมันจะทำให้เกิดอาการภาวะตับอ่อนเนี่ยก็อักเสบเรื้อรังได้นะฮะแล้วก็สาเหตุอื่นๆก็มีนะครับอย่างเช่นการได้รับสารพิษบางอย่าง
ครับ
โดยเฉพาะเอ่ออย่างยาฆ่าแมลงเนี่ยฮะมีผลเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะผลไม้ที่มันปนเปื้อนยาฆ่าแมลงนะครับ
ครับ
ผมผมเคยมีคนคนไข้อยู่คนหนึ่งเหมือนกันนะครับเขาไม่เคยมีประวัติเบาหวานมาก่อนนะครับครอบครัวไม่เคยมีเลยแล้วก็หมายถึงญาติพี่น้องปู่ย่าตายายพ่อแม่ไม่เคยเป็นนะ แต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งรักสุขภาพนะแต่ว่าอาจจะอาจจะเลือกวิธีผิดไปนิดนึง
ครับ อ่าฮะ
ก็คือไปเลือกทานส้มจากสวนนะครับสวนส้มที่เป็นสวนส้มแบบอุตสาหกรรมก็คือปลูกใส่ยาฆ่าแมลง
อ๋อตอนนั้นอาจจะรักสุขภาพแบบอยากทานวิตามินซีจากธรรมชาติเลยทานส้มตลอด
ใช่ใช่ แล้วไปซื้อที่สวนเลยหมายถึงว่าไปสั่งที่สวนเลยเนี่ยสั่งมาทีละลังเลยแล้วกินส้มเนี่ยวันละหนึ่งกิโล
ครับ โอ้โห
ครับหนึ่งกิโลคือวันละหลายๆลูกเลยนะ
ครับ
วันละกิโลกว่าๆเลยเนี่ยฮะเรียกว่าสั่งมาตลอดเลยมาเป็นลังเลย
ทานส้มต่างน้ำเลยก็ว่าได้ใช่ไหมครับตอนนั้น
ครับใช่ครับเรียกว่าตอนเย็นไม่ต้องทานข้าวแบบนั้น
อืม
ได้ผลครับ
ครับ
ประมาณเดือนกว่าเองฮะก็ตับอ่อนอักเสบ แล้วก็ต่อมาก็กลายเป็นเบาหวานเลย
โอ้
ครับ
น่ากลัวมากเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะยาฆ่าแมลงที่อยู่ในส้มเนี่ยเหรอครับ
ยาพิษพิษตกค้างจากยาฆ่าแมลงเนี่ยบางคนบางคนเขาขับออกไม่ทันนะ
โอ้โห เออ
เจอบ่อยเข้าบ่อยเข้าแต่ถ้าเรานานๆทานทีไม่เป็นไรนะครับบางทีมันปนเปื้อนมานิดหน่อยนะไม่เป็นไรแต่บางทีมันปนเปื้อนอยู่แล้วทานบ่อยทานนานหลายๆวัน
ครับ
หลายๆเดือนติดต่อกันมันก็มีส่วนที่ทำให้เกิดโรคได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นจากพิษสารพิษเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
ก็มีส่วนทำให้เกิดตับอ่อนอักเสบเรื้อรังแต่ว่าจากสารพิษมันมักจะมีลักษณะเฉพาะคือมันมีเป็นเนื้อเยื่อพังผืดนะฮะเกิดขึ้นในตัวตับอ่อนเลย
โอ้โห
ครับ
น่ากลัวมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะทานอะไรเนี่ยเขาถึงบอกไงครับว่าอย่าซ้ำซ้ำซ้ำแบบเดิมไปตลอดระยะเวลายาวๆใช่ไหมครับแล้วก็ต้องเลือกนิดนึงว่าไม่มีพวกสารเคมีหรือว่าสารพิษตกค้างด้วยใช่ไหมครับ
อืม ครับครับ ตกค้างครับใช่ใช่ครับ
แล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันมีภาวะแทรกซ้อนกับส่วนอื่นไหมครับเวลาที่เราเป็นตับอ่อนอักเสบเรื้อรังแล้วเนี่ยครับ
คือตับเองตับอ่อนเองเนี่ยนะฮะมันจะมีน้ำดีท่อน้ำดีไหลผ่านนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาการของตับอ่อนอักเสบเนี่ยบางครั้งก็จะมาด้วยการปวดท้องนะฮะ
อ่าฮะ ครับ
เพราะว่ามัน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 จะจุกตรงบริเวณหน้าหน้าอกก็ตรงลิ้นปี่เนี่ยครับ
ลิ้นปี่ตรงนี้นะครับ
ครับเพราะว่าตับอ่อนเนี่ยเป็นเนื้อเยื่อเป็นอวัยวะที่อยู่ในช่องท้องนะฮะแต่ถูกกันออกไปข้างหลังนิดนึงนะฮะแล้วบางครั้งเนี่ยก็จะมีอาการ
ครับ
ย่อยน้ำย่อยอาหารไม่ได้นะฮะ
อืม
เกิดจากการที่ตับอ่อนเองเขาทำหน้าที่ผลิต ตัวฮอร์โมนอินซูลินนะ
ครับ
ถ้ามีตับอ่อนอักเสบบางครั้งก็จะไปกระทบเซลล์ที่ผลิตฮอร์โมนอินซูลินได้ เลยทำให้เป็นเบาหวานเพราะฉะนั้นคนที่เป็นตับอ่อนอักเสบมีสิทธิ์เป็นเบาหวานได้นะ
อือฮะ น่ากลัวมากมันกระทบชิ่งไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ครับ ใช่ใช่ส่วนคนที่ย่อยอาหารไม่ได้ก็เพราะว่าย่อยไขมันไม่ได้เนื่องจากน้ำย่อยไขมันนี่ออกมาจากตับอ่อน
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เกิดท้องเสีย
ครับ
แต่เป็นท้องเสียแบบมีไขมันนะฮะ ยิ่งถ้ากินของมันนี่น้ำมันออกมาเต็มเลย
โอ้
ครับ
น่ากลัวมากเลยนะครับรู้สึกว่าถ้าตับอ่อนอักเสบอย่างเดียวเนี่ยมันกระทบในระบบต่างๆของร่างกายเยอะมากเลยนะครับ
ครับ ครับ อาจจะทำให้ให้เกิดภาวะเอ่อดีซ่านได้ด้วยนะเพราะว่าถ้าตับอ่อนอักเสบมากๆเนี่ยมันอาจจะไปขวางทางเดินน้ำดีได้เพราะว่ามันมีทางเดินน้ำดีบางส่วนนะครับมันผ่านตับอ่อนแล้วถ้ามีอักเสบอยู่แล้วเกิดภาวะที่มันขรุขระแข็งแล้วก็เกิดไปขวางทางเดินน้ำดีปุ๊บก็จะดีซ่านได้ด้วยนะ
ครับ โอ้โหคุณหมอครับตาผมเหลืองยังครับ
ยัง
ยังนะครับแสดงว่ายังรอดพ้นอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เรามีวิธีการสังเกตไหมครับคุณผู้ชมหลายท่านสงสัยว่าเอ๊ะเราเป็นตับอ่อนอักเสบเรื้อรังบ้างหรือยังเนี่ย
อืม
สังเกตยังไงครับคุณหมอครับ
คือการสังเกตดูว่าเรื่องของอ่าอย่างที่บอกคือเรื่องอาการนะฮะแต่ว่าการที่จะรู้จริงๆว่าเป็นอะไรนี่คือต้องให้แพทย์วินิจฉัยอย่างเดียว
ครับ อืม อ๋อ
นะครับต้องมีการตรวจเลือดดู
ครับ
แล้วก็ทำอัลตราซาวด์ดูถึงจะระบุได้นะฮะว่าเป็นเรื่องของอาการตับอ่อนอักเสบแต่อาการก็ไม่ก็ไม่ค่อยชัดมากนะฮะ
อืม
ส่วนใหญ่จะมาด้วยเรื่องปวดท้องเนี่ยครับแล้วก็ท้องเสียอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ แต่มันก็ก้ำกึ่งเหมือนกันนะครับปวดท้องกับท้องเสียเนี่ยบางทีอาจจะเป็นที่อาหารการกินของเราก็ได้
ใช่เรื้อรังฮะ
ทางที่ดีก็ไปหาคุณหมอให้เจาะเลือดตรวจดีกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ ครับครับ
ถ้าสมมุติว่าเป็นแล้วเนี่ยตอนนี้มีวิธีการรักษาไหมครับ
คือภาวะตับอ่อนอักเสบเรื้อรังเองเนี่ยมีแต่การประคับประคองอาการเท่านั้นเองนะครับไม่มีวิธีรักษาเฉพาะก็เลยจำเป็นต้องใช้วิธีรักษาผสมผสานร่วมไปด้วยเนื่องจากภาวะอักเสบเนี่ยครับเขาจะมีสารอักเสบอยู่ในอยู่ในเลือดค่อนข้างเยอะเราอาจจะใช้วิธีบางอย่างเนี่ยฮะลดพวกสารอักเสบออกออกไปได้อย่างเช่นการใช้ ออกซิเจนที่เป็น singlet oxygen นะครับคือการทำทำเลือดออกมาแล้วใช้ตัวโอโซนไปหรือใช้แสง ยู วี เนี่ยไปกระตุ้นให้ออกซิเจนมันเป็น
ครับ
singlet oxygen มันจะไปลดสารอักเสบที่ออกมาจากเม็ดเลือดขาวได้อย่างนี้เป็นต้นก็คือพูดง่ายคือเราต้องหาทาง ลดไอ้ขบวนการอักเสบลงก่อนนะ
อืม
จากนั้นก็หาทางอาจจะใช้วิธีฟื้นฟู
ครับ
นะครับคือมัน อักเสบนานๆมันเริ่มเสียไงฮะ
เออ
เซลล์มันเริ่มเสียสภาพไปอาจจะต้องหาทางซ่อมขึ้นมานะคือฟื้นฟูเซลล์นะใช้หลักการของการซ่อมเซลล์
คือให้ตับอ่อนได้กลับมาทำงานได้ตามปกติหรือดีขึ้นใช่ไหมครับ
ครับครับ ครับซ่อมเซลล์ให้เซลล์เกิดเซลล์ตับอ่อนที่ทำงานได้ดีขึ้น
อ๋อแล้วอย่างถ้ามันเป็นพังผืดแล้วเนี่ยมันจะทำให้ตับอ่อนของเราเสียไปเลยไหมครับ
ครับ ใช่ครับถ้าเป็นพังผืดแล้วนี่ตับอ่อนส่วนที่มีพังผืดเกาะมันก็เสียไปก็จะเหลือเฉพาะส่วนที่ยังไม่ไม่เป็นพังผืด
อืมแสดงว่าการ
ครับแล้วก็ต้องหาทางซ่อมมันขึ้นมา
การรักษานี่ก็ต้องทำแบบบูรณาการถึงจะได้ผลใช่ไหมครับแล้วบูรณาการหลายขั้นตอนหรือว่าหลายส่วนเข้ามาด้วยกันไหมครับคุณหมอ
ใช่ครับใช่ครับ ก็โดยทั่วไปเราจะเน้นอยู่สองส่วนเอง
ครับ
คือด้านแรกคือเรื่องของการลดอักเสบลงก่อนนะฮะมันมีสารอักเสบอะไรต่ออะไรอยู่ภายในนะหรือมีความเสี่ยงด้านไหนแล้วจากนั้นก็ไปฟื้นฟูอวัยวะซ่อมแซมเซลล์ขึ้นมาครับ
อ๋อมันไม่สามารถที่จะแบบทานยาแก้อักเสบเหมือนกับที่เราอักเสบตรงอื่นไม่ไม่ไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ครับครับไม่ได้ ใช่ใช่ฮะไม่ไม่เกี่ยวกันตรงนั้นครับ
โอ้โฮน่ากลัวขนาดนี้เราจะมีวิธีการหลีกเลี่ยงยังไงครับเราถึงจะไม่เป็นตับอ่อนอักเสบเรื้อรังเนี่ยครับ
ก็ความจริงแล้วสาเหตุใหญ่เลยนะเกิดจากการดื่มแอลกอฮอล์ครับ
อืม ครับ
ถ้าไม่ดื่มแอลกอฮอล์สักอย่างเนี่ยโอกาสเกิดตับอักเสบก็น้อยแหละครับตับอ่อนนะฮะ
อืม อืมแอลกอฮอล์อย่างเดียวเป็นหลักเลยใช่ไหมครับ
ครับส่วนใหญ่เลยสาเหตุใหญ่เลย
อืมแล้วมันจะเหมือนตับทั่วไปไหมครับที่เวลาบางคนเตือนว่าทานอาหารพวกสุกๆดิบๆมันจะเป็นแบบตับเนื่องจากพยาธิอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องตับอ่อนไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
ครับ ไม่ไม่เกี่ยวเลยครับตับอ่อนจะไม่เกี่ยว
อ๋อ คือมันจะแยกส่วนกันไปเลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
แล้วถ้าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่เนี่ยมีภาวะตับอ่อนอักเสบเรื้อรังขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณหมอมีอะไรแนะนำบ้างครับ
ก็มันจะมีการรักษาตามอาการนะก็คือตัวยาที่ใช้ประคับประคองอาการ
ครับ
กับอีกอันหนึ่งคือการที่จะไปใช้วิธีเสริม
อืม
ร่วมด้วยเพื่อลดขบวนการอักเสบรวมทั้งพยายามที่ค้นหาสาเหตุมันนะ
ครับ
ว่าสาเหตุของตับอ่อนอักเสบนั่นเกิดจากอะไรอาจจะมีสารพิษบางอย่างตกค้างจริงๆก็ได้นะครับต้องหาทางตรวจสอบแล้วก็
อืม
คือปัจจุบันนี้นะการตรวจเลือดบางทีมันไม่พอเงี้ยเพราะว่าบางครั้งสารพิษมันไปอยู่ในเนื้อเยื่อครับมันไม่ออกมาทางเลือดนะครับ
ครับ อืม
ต้องหาทางดึงมันออกมา มันมีตัวกรดอะมิโนบางอย่างเนี่ยใช้ไปดึงพวกโลหะหนักบ้างหรือว่าไปจับสารพิษบางอย่างบ้างแล้วก็ไปตรวจออกทางปัสสาวะดู
อืม อืม
ถ้าเกิดมันเขาเรียก challenge คือไปไปกระตุ้นมันดูถ้ามันดึงออกมาได้เยอะก็แสดงมันอาจจะซ่อนเร้นอยู่ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปเจอสาเหตุแล้วรักษาที่สาเหตุจริงๆจังๆนะครับ
อืม
มันอาจจะทำให้ขบวนการโรคหยุดนะ ครับ
อืมก็คือต้องรู้เท่าทันเหมือนเดิมนั่นเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วการตรวจเนี่ยใช้เวลานานไหมครับสำหรับการตรวจไม่ว่าจะเป็นเลือดหรือการตรวจเอ่อสารที่มันขับออกมาเนี่ยครับ
คือจะต้องมีอย่างน้อยครึ่งวันเนี่ยฮะเพราะว่าจะต้องใช้ตัวสารที่จับพวก สารพิษต่างๆนะครับจากนั้นก็ต้องตรวจต้องเก็บปัสสาวะฮะ
เออ
คือพอทำเสร็จเนี่ยเก็บปัสสาวะเปรียบเทียบก่อนและหลังครับกระบวนการก็จะใช้เวลาประมาณ ครึ่งวัน แล้วก็กลับไปเก็บปัสสาวะต่อนะครับอีกหกชั่วโมง
ครับ
แล้วก็ค่อยเอาปัสสาวะมาส่ง อาจจะเป็นเช้าวันรุ่งขึ้นนะใส่ตู้เย็นเอาไว้
อืม
เช้าวันรุ่งขึ้นก็เอาปัสสาวะมาส่ง แล้วก็ใช้เวลาตรวจประมาณสองอาทิตย์อาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะรู้แล้วครับ
ก็จะทราบ
ว่าเรามีสารพิษตกค้างหรือมีอะไรอยู่หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นกระบวนการเช็ค
ก็ถือว่าคัดกรองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยใช่ไหมครับคุณหมอครับ
ใช่ครับครับ
อย่างตับอ่อนอักเสบเรื้อรังเนี่ยมีอาหารอะไรไหมครับที่เราจะบำรุงให้ตับอ่อนของเราแข็งแรงนะครับสำหรับอาหารการกินที่บำรุงเข้าไปนะครับ
คือเรื่องของตับอ่อนเนี่ยจะเป็นอวัยวะหลักในการย่อยอยู่แล้ว
อืม
ถ้าเรากินอะไรก็คือทำให้ตับอ่อนทำงานทำงานเพิ่มขึ้น มีอยู่อย่างเดียวนะที่อาจจะทำให้ตับอ่อนลดการทำงานลงก็คือพวกเอนไซม์ช่วยย่อย
อ๋อ ครับ
ตัวนี้เลยครับเป็นซึ่งมันจะทำให้เหมือนกับว่าได้ชดเชยเอนไซม์
อืม
ทำให้ตับอ่อนทำงานพักได้พักบ้างทีที่เอนไซม์ช่วยย่อยมาจากอะไรบ้างก็อย่างเช่นมะละกอ
อืม
สับปะรดนะฮะจะมีเอนไซม์
ครับ
สับปะรดจะมีเอนไซม์พาเพพาเพอีนนะครับมะละกอก็จะมีเอนไซม์ของของเขาซึ่งจะช่วยเหมือนกับว่าเป็นส่วนที่ทำให้ระบบการย่อยเราเนี่ยได้พักโดยเฉพาะตับอ่อนซึ่งผลิตน้ำย่อยก็ไม่ต้องผลิตออกมาเยอะอย่างนี้เป็นต้นครับ
ครับ ก็คือเหมือนกับเป็นการช่วยตับอ่อนบ้างบางช่วงเวลาเพราะฉะนั้นอาหารแต่ละมื้อเนี่ยอาจจะมีการเสริมพวกมะละกอสับปะรดเพื่อช่วยตับอ่อนของเราบ้างใช่ไหมครับ
อืม ใช่ครับใช่ ครับ ครับครับ
<laughs> แล้วสถิติคนไข้ของคุณหมอเนี่ยเป็นตับอ่อนเรื้อรังเยอะไหมครับ
ความจริงโรคนี้เป็นโรคที่ไม่ได้พบบ่อยเมื่อเทียบกับโรคอื่นนะฮะ
อืม ครับ
ของตับอ่อนอย่างเช่นโรคเบาหวานเนี่ยจะพบมากกว่าแต่โรคนี้เป็นโรคที่พบได้ฮะคือไม่ใช่ไม่พบนะก็คือจะมีเรื่อยๆเลยโดยเฉพาะในกลุ่มที่คนได้รับสารพิษบางอย่างนะฮะแล้วก็เผอิญมีความไวต่อสารพิษนะครับ
ครับ อืม
สารพิษที่พบบ่อยที่สุดเลยก็คือยาฆ่าแมลงนะฮะก็คือมีความไว
ครับ อืม
ต่อยาฆ่าแมลงมากได้รับสารพิษยาฆ่าแมลงบางครั้งก็มาจากการฉีดพ่นในบ้านใช่ไหมฮะ
ครับ
บางครั้งก็มาจากการปนเปื้อนในในผักผลไม้นะฮะแล้วก็
ในสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับ
ในสิ่งแวดล้อมแล้วก็ได้รับเข้าไปเนี่ยเกิดตัวเองมีความไวเป็นพิเศษนะถ้าไม่ไวก็จะไม่มีอาการนะแต่เผอิญเนี่ยยีนของตัวเองเนี่ยไวเป็นพิเศษต่อสารพิษนั้นทำให้เกิดพังผืดในตับอ่อนทำให้ตับอ่อนอักเสบเล็กน้อยแบบนี้นะฮะแล้วต่อมาก็เรื้อรังครับ
ครับ อืมก็ถือว่าต้องดูแลตัวเองเป็นหลักเลยนะครับถึงแม้ว่าจะมีปัจจัยการเสี่ยงหรือว่าจะมีโอกาสเกิดน้อยก็ตามนะครับวันนี้ผมและคุณหมอชัดชัยก็ลาไปก่อนแล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพของคุณด้วยนะครับสวัสดีครับ